วันนี้นะครับเราจะมาแบ่งปันเทคนิคการเทรดนะครับเทรด10 วันเนี่ยกำไร 20,000 บวกเลยนะครับทำยังไงนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคอะไรเนี่ยแนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบครับ ก็เทคนิคการเทรดของเรานะครับง่ายๆเนาะเราก็จะใช้เส้น SMA5 นะครับบวกกับแนวรับแล้วก็แนวต้านเนาะก็ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเทรดแบบผมเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ให้กดเนาะไม่ว่าจะเป็น iq option quotex หรือ olymptrade นะครับผมก็สามารถคลิกแล้วก็ไปสมัครบัญชีทดลองได้เลยครับผมเมื่อเราตั้งค่าเส้นหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาดูในส่วนของการเทรดครับการเทรด SMA5 เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับเราก็แค่ดูเส้นครับเส้น SMA5 โค้งขึ้นเราก็เทรดขึ้นเส้นโค้งลงเราก็เทรดลงนะครับแต่เงื่อนไขว่าเราต้องดูแนวรับแนวต้านแล้วก็ trend line เพิ่มมาด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมจะเทรดให้ดูสักเป็นประมาณสัก 3-4 ออเดอร์ครับก็ มาที่ออเดอร์แรกกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเก่าแล้วนะครับผมก็ได้อัดไปละ แต่ผมก็ไม่ได้มาบรรยายอะไรให้มันมากเพิ่มเติมนะครับผมก็จะขอนำคลิปนี้เนี่ยมาบรรยายว่าทำไมผมถึงกดซื้อขึ้นหรือซื้อลงนะครับผม โอเคส่วนในเรื่องของการจัดการเงินเนี่ยถ้าใครถนัดเทคนิคอะไรแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรื่องการจัดการเงินก็จะมาเองครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราจะเทรด all in อีกวันนึงเราจะเทรดแบบธรรมดานะครับวันละ5เหรียญ10เหรียญก็ว่ากันไปเนาะวันไหนเราเงินเยอะเราก็เทรดเยอะวันไหนเรารู้สึกจะประหยัดหน่อยเราก็เทรดแบบประหยัดประหยัดครับประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมกำลังมองนะครับสังเกตดูเส้น trend line ครับเส้น trend line เนี่ย ถ้ามันทะลุขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วปิดแท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งเขียวผมก็จะกดซื้อขึ้นครับแล้วเราต้องรอเส้น S15 เนี่ยชี้ขึ้นด้วยนะครับถ้าชี้ขึ้นปุ๊บเราก็ซื้อขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าปิดแท่งนี้นะครับแล้วเส้น S15 เนี่ยชี้ลง เราก็จะซื้อลงครับ เห็นไหมครับว่าเป็นแท่งแดงละตรงนี้ก็เป็นเทรนลงชัดเจนแล้วนะครับ เราก็รอกดลงเลยนะครับตรงนี้ผมขออนุญาต all in เนาะ ก็รอย่อนะครับตาม step SMA5 เลยคือรอย่อชิดเส้นมากที่สุดซึ่งในกลุ่ม Signal ของผมเนี่ยในกลุ่มคอร์สเรียนนะครับก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า เวลาเราจะกดเราต้องรอย่อก่อนนะครับ ก็ขอขายของนิดนึงเนาะเราก็มีคอร์สสอนอยู่นะครับเป็นคอร์สสอน binary option เนาะก็จะเป็นคอร์สฟรีนะครับแต่มีเงื่อนไขก็คือลองทักไปสอบถามดูได้นะครับว่าให้ทำอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้นะครับเราก็กดไปแล้วนะครับ ซึ่งผมขอซูมที่5วินะครับเพื่อไปดูความตื่นเต้นนะครับว่า เราจะชนะหรือเปล่าเนาะไม้นี้นะครับเพราะว่าเรากดตั้ง 6,000 กว่าบาท เลยนะครับไม้นี้ โอเค ตอนนี้นะครับเรามองว่ากราฟชนเส้น trend line นะครับแล้วเรามองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะลงมาต่อ ไม้นี้นะครับน่าจะ win ไปเนาะ ถ้า win เนี่ยก็ไปดูไม้ถัดไปเลยครับว่าไม้ถัดไปเนี่ยเราจะเทรดเส้นขึ้นหรือเส้นลงครับ มาครับผมมาที่ออเดอร์2กันเลยนะครับออเดอร์แรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเทรนลงใช่ไหมครับแล้วก็เส้นชี้ลง มาออเดอร์นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเทรนขึ้นแล้วก็เส้นชี้ขึ้นครับสังเกตดูนะครับว่าแท่งเขียวเนี่ยจะมากกว่าแท่งแดงนะครับหรือเรียกว่าโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเองเนาะ ถ้าซูมกราฟออกมาไกลๆเนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นขาขึ้นชันมากนะครับ เราก็ต้องรอกราฟย่อก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้านะครับสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยกราฟมันย่อแล้วนะครับแต่ผมเข้าไม่ทันเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับแนะนำว่าการย่อตัวของกราฟเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกให้คล่องเลยนะครับผม ประมาณว่าเทรนขึ้นเจอเส้นโค้งขึ้นแล้วนะครับรอกราฟย่อตัวลงมาชิดเส้นมากที่สุดแล้วเราค่อยเข้า ถ้าเป็นในกลุ่มคอร์สเรียนของผมเนี่ยผมก็จะบอกประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไม้นี้ก็ win ไปครับ มาครับผมมาต่อของออเดอร์นี้นะครับออเดอร์นี้ก็เหมือนกันเลยครับเทรนขึ้นโมเมนตัมขาขึ้นแท่งเขียวมากกว่าแท่งแดง แล้วก็ รอเส้นชี้ขึ้นตามนะครับ ที่สำคัญนะครับคือรอกราฟย่อชิดเส้นมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวต้านเส้นแนวรับหรือเส้น SMA5 เนี่ยรอใกล้ชิดเส้นมากที่สุดเพราะว่า ได้ยิ่งชิดเส้นเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นส่วนของ safe zone เท่านั้น เหมือนกับว่าถ้าเรา ซื้อค่าเงินสักค่าเงินหนึ่งเนี้ยมัน40บาทใช่ไหมครับแต่เราไปช้อนตอนที่45บาทไปแล้วอย่างเงี้ยมันอาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงหรืออาจจะขาดทุนลงมาก็ได้นะครับ เราอาจจะต้องรอกราฟเนี่ยย่อตัวลงมาอย่างเช่นเราซื้อที่40บาทเราอาจจะต้องรอสัก39บาทค่อยซื้อประมาณนี้ครับเหมือนกันเลยครับหลักการง่ายๆเนาะ แต่การย่อตัวเนี่ยไม่ใช่ว่ามาปุ๊บจะฝึกได้เลยนะครับแน่นอนว่าการฝึกฝนเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์อย่างเช่นหลายเดือนนะครับ 4-5 เดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้เนาะ โอเคไม้นี้นะครับก็ลุ้นนะครับว่าจะชนะหรือเปล่า ก็เป็นลักษณะของกลืนกินด้วยนะครับ ไม้นี้ก็น่าจะชนะไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปต่อไม้ถัดไปเลยครับ มาออเดอร์นี้กันบ้างครับผมออเดอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของเส้นลงเหมือนกันครับเส้นลงเราก็จะเป็นไม่ใช่เทรนลงนะครับแต่เป็นกราฟเนี่ยกำลังกลับตัวลงมานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็คือว่าเราจะรอเนี่ยเส้นโค้งลงมากที่สุดนะครับแล้วก็รอกราฟเนี่ยย่อตัวขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นออเดอร์นี้เลยครับ เราเนี่ยสามารถที่จะรอกราฟเนี่ยย่อตัวนะครับแล้วก็เข้าได้ทันทีนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเทรนลงนะครับเทรนขึ้นก็สามารถกดลงได้นะครับแต่มีเงื่อนไขว่าต้องรอแท่งแดงประมาณ 1-2 แท่งนะครับเพื่อยืนยันว่ากราฟเนี่ยมันมีแรงขายเข้ามาแล้วประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ซูมไปที่5วิครับเพื่อดูความตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะ ก็ที่ผมเอาคลิปเก่ามานะครับเนื่องจากว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่า ในเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ ใช้เทคนิคเดิมๆนะครับถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้เทคนิคเดิมๆเหมือนกันประมาณนี้ครับ ไม้นี้ก็วินไปนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่ากราฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับ1นาที ก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอเคไม้นี้ก็เห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเทรนลงเสมอไปนะครับเป็นเทรนขึ้นแล้วก็กดลงได้เนาะ ก็แนะนำว่าให้ลองไปฝึกกันนะครับผม มาต่อของออเดอร์นี้ครับก็เหมือนกันครับได้เป็นส่วนของเทรนขึ้น เราก็เทรดลงได้เหมือนกัน เราควรรอแท่งแดง 1-2 แท่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับรอ 1-2 แท่ง มีแล้ว 1-2 แท่งแล้วเส้นยังลงอยู่หรืออาจจะรอกราฟย่อชิดเส้นมากที่สุดดีกว่า ประมาณนี้ครับ จะสังเกตว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะค่อนข้างที่จะกด all in เลยนะครับเพราะว่าในเมื่อก่อนเนี่ยหรือปีถึง2ปีก่อนเนี่ยผมก็จะกดประมาณว่า all in บ่อยหน่อยนะครับเนื่องจากว่ากราฟในเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าตอนนี้ ใครคิดเหมือนกันบ้างครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่ากราฟในเมื่อก่อนเนี่ยง่ายมาก อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่คือมันง่ายกว่าตอนนี้นิดนึงก็ว่าได้เนาะ ตรงนี้นะครับก็เหมือนกันเลยคอนเซปต์เดิมคือเทรนขึ้นก็สามารถกดลงได้เทรนลงก็สามารถกดขึ้นได้เพียงแค่รอกราฟเนี่ยมีแรงขายที่ชัดเจนนะครับแท่งแดง 1-2 แท่งก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับรอเส้น SMA5 เนี่ยโค้งลงตามด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับผม ก็น่าจะ win เนาะไม้นี้ โอเคไม้นี้ก็ win ไปนะครับ ก็ตามคอนเซ็ปต์เดิม เทรนขึ้นไม่จำเป็นต้องกดขึ้นเสมอ นะครับเทรนลงไม่จำเป็นต้องกดลงเสมอนะครับสามารถกด สวนได้นะครับแต่ก็ต้องรอแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนแล้วก็รอแรงซื้อแรงขายที่ชัดเจนด้วยนะครับประมาณนี้ มาดูออเดอร์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะก็ถ้าใครอยากจะดูแบบหลายๆคลิปเลยนะครับแบบเห็นแล้วชอบเทคนิคนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับช่อง Number9 Option ของเราเนาะก็สามารถกดโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับ มาดูคู่เงินนี้กันบ้างคู่เงินนี้นะครับจะสังเกตว่าเป็นลักษณะของ sideway sideway เนี่ยเมื่อกราฟอยู่ด้านบนเราก็จะกดลงเมื่อกราฟอยู่ด้านล่างเราก็จะกดขึ้นหรือแนวต้านกดลงแนวรับกดขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับที่เราเรียนรู้กันมาเนาะเราก็ใช้เทคนิคนี้แหละเข้ามาใช้ได้ครับ อย่างตรงนี้ครับ อยู่ในส่วนของแนวด้านบนนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า ดูแท่งแดงข้างๆซ้ายมือครับเห็นไหมครับว่าแท่งแดงเนี่ยจะมีค่อนข้างที่ใหญ่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่ากราฟเนี่ย เมื่ออยู่ในอดีตเนี่ย และปัจจุบันเนี่ยกราฟเนี่ยมันน่าจะมีลง หรือแรงลงนะครับ เหมือนอดีตนั่นเองเนาะผมพูดงงๆไงเนี่ยเอาง่ายๆก็คือว่า กราฟเนี่ยอาจจะมีแรงลงเหมือนกราฟในอดีตพูดสั้นๆอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ต้องมีเงื่อนไขนะครับก็คือรอเส้นลงนะครับ รอแท่งแดง1หรือ2แท่ง ประมาณนี้ครับเป็นเทคนิคเพื่อเพิ่มความมั่นใจของตัวเองนะครับ เทคนิคแต่ละเทคนิคเนี่ยไม่มีว่า เราจะต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับผมแนะนำว่าแต่ละเทคนิคเนี่ย สามารถที่จะ adapt กันได้นะครับเอาเทคนิคนี้มาใส่เทคนิคนี้เอาเทคนิคนี้มาเพิ่มตรงนี้นะครับก็ในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกฝนกันก่อนแล้วก็ค่อยมาลองเทรดเงินจริงกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับใครอยากศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Number9 Option ของเราไว้ได้เลยนะครับไลน์นี้นะครับก็จะส่งคลิปบทความต่างๆนะครับให้กับคุณทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็กลุ่ม Facebook นี้นะครับแนะนำว่าให้แอดไปเลยครับผมกลุ่มนี้เนี่ยก็จะส่งรูปภาพวิดีโอบทความต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยให้คุณเนี่ยทุกๆวันเลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากเรียนเป็นคอร์สเรียนเนี่ยทาง Number9 Option ของเราเนี่ยมีคอร์สสอนฟรีนะครับเรียกว่าคอร์สเรียน binary option ครับสามารถแอดไลน์หรือแอด Facebook เนี่ยทักมาได้เลยนะครับผมส่วนในการเรียนของเราเนี่ยก็จะเรียนเป็นแบบเลเวลครับเลเวลที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นฐานต่างๆครับเลเวลที่2ก็คือจะเป็นในส่วนของ TSR MSR เส้น Trend Line เส้นนั่นนี่ครับส่วนเลเวลที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Indicator ครับก็แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำก่อนที่จะข้ามไปเลเวลอื่นนะครับ แล้วถ้าเรียนหมดแล้วเนี่ยทางแอดมินนะครับก็จะส่งคุณเนี่ยไปยังกลุ่ม VIP Signal ครับ Signal นี้นะครับเป็นการฝึกไปด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่า Signal ขึ้น Signal ลงนะครับไม่ใช่เนาะเป็นการฝึกไปด้วยกันนะครับโอเคครับถ้าใครอยากจะเรียนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับผม